น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่นุ่นเนาะค่ะเนาะแม่นุ่นจะทำต้มจืดเต้าหู้หมูสับวุ้นเส้นค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เฮ็ดต้มจืดเนาะค่ะเนาะวัตถุดิบก็สิมีผักกาดขาวนะคะล้างหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยวุ้นเส้นค่ะต้นหอมผักชีไว้แต่งหน้าค่ะแล้วก็มีเต้าหู้สาม สามถุงเนาะค่ะเนาะพี่น้องหมูสับค่ะหมูสับนี่แม่นุ่นมักใส่รสดีแล้วก็รากผักชีสาม สามสหายเรียบร้อยเนาะค่ะตำแล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วก็มีเครื่องต้มจืดก็สิมีแครอทกระเทียมรากผักชีแล้วก็คนอคนอซุปนะคะต้มยำไอ้คนอรสหมูนะคะกระดูกหมูนะคะพี่น้องจ้าก็เอิญคนอเนาะแม่นูนก็เรียกซื้อบ่ถือนี่แหละค่ะสำหรับวัตถุดิบเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลผงชูรสรสดีซอสหอยซอสฝาเขียวคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะต้มจืดเต้าหู้หมูสับวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะลงมือทำกันเลยนะคะแม่นูนตั้งน้ำแล้วนะคะน้ำเริ่มเดือดแม่นูนก็จะใส่นี่ค่ะสิมีแครอทรากผักชีกระเทียมแล้วก็คนอสองก้อนนะคะใส่ลงไปเลยจ้ะ สูตรแม่นูนเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ เราก็รอน้ำเดือดอีกรอบนะคะ เราก็จังสิใส่หมูหมูสับลงไปจ้ะ นี่นะคะเนาะ ใส่แต่ก้อนคนอกับนัวแล้วค่ะพี่น้องจ้ะเฮาอย่าเพิ่งปรุงอีหยังเนาะค่ะเฮาต้องซีมเบิ่งก่อนถ้ารสชาติมันไหน จืดจางเฮ็ดจังไดเฮาจังเติมแต่งน้ำกลนเนาะค่ะเนาะพอหม้อเริ่มเดือดแบบนี้แม่นูนก็จะค่อยๆหย่อนหมูหมูบดนะคะหมูสับลงไปเฮ็ดเป็นก้อนก่อนเด้อค่ะเด้อมาจ้า มาค่ะนี่ กสิก้อนใหญ่ก้อนน้อยคือคือเก่าเลยค่ะพี่น้องจ้าพอเริ่มเดือดแบบนี้หมูสุกแบบนี้เราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะผักกาดขาวนะคะ ใส่ผักกาดขาวลงไปเลยจ้า เดี๋ยวก็ยุบลงจ้ะพี่น้องคนให้ผักยุบลงจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้าพอผักเริ่มยุบลงแบบนี้เราจะทำการปรุงแต่ว่าต้องชิมดูก่อนนะคะเพราะว่าเราใส่ซุปก้อนคนอร์ลงไปแล้วขออนุญาตซิมเลยจ้ะ ซิมแล้วพี่น้องจ้าขาดแค่น้ำตาลนิดเดียวนะคะเพราะว่ามันจะมีความเค็มนิดหน่อยนี่จ้ะ ใส่น้ำตาลกับผงชูรสแค่นี้แหละจ้ะ นี่ค่ะ น้ำมันหอยด้วยนิดนึง ตามด้วยซอสฝาเขียว นี่ค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า เราก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะคือใส่เต้าหู้กับวุ้นเส้นเด้อจ้าเด้อต้องใส่ขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้าเด้อสันใส่เร็วนะวุ้นเส้นสิอืดแล้วก็เต้าหู้ก็สิเละเด้อค่ะเด้อต้องให้ทุกอย่างที่เขาใส่ลงไปนี่สุกดีก่อนเนาะค่ะเนาะไปค่ะบัดนี้เอาเต้าหู้กับวุ้นเส้นมาใส่กับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะทำการใส่เต้าหู้ค่ะ นี่ คนจักหน่อยค่ะ ไม่ต้องคนมากนะคะเดี๋ยวเต้าหู้เราเละค่ะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ นี่ ไม่ใส่มือดอกพี่น้อง เดี๋ยวมันจะอืดนี่ค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป เห็นว่าพี่น้องจ้าขนาดว่าไม่อยากให้เต้าหู้แตกก็ยังแตกคือเก่าอยู่เพราะเมนูไม่อยากข้นตัวนี่ค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีผักชีนะคะนี่ ที่เราหั่นไว้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้าให้รอรอให้หม้อเดือดจักน้อยก่อนจ้ะ มาค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีเลยค่ะ เรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้าไปหาซ้ำดาวเทียมเข้ามาใส่เลยแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าต้มจืดหมูสับวุ้นเส้นนะคะต้มจืดเต้าหู้หมูสับวุ้นเส้นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะเอาซ้ำมาตักขึ้นเลยค่ะเสิร์ฟเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้าเตรียมชามดาวเทียมของเรามาแล้วนะคะน้องเมนูกะสิเทไอแกงจืดเต้าหู้หมูสับวุ้นเส้นขึ้นเสิร์ฟกันเลยได้จ้าเด้อไปค่ะเทเลยค่ะ ว้าบหล่นมาเนาะพี่น้อง บัว บ้าพอดีค่ะจ้าพี่น้อง พอดีพอดี พอดีพอดีค่ะพี่น้องจ้าขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะโรยต้นหอมผักชีอีกรอบนะคะตามด้วย พริกไทยค่ะพริกไทย ตามด้วย กระเทียมเจียวค่ะพี่น้อง นี่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับไอ้ต้มจืดเต้าหู้หมูสับวุ้นเส้นค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟลุงปานาอาทุกบาทแล้วเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะคะเด้อขันมาขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกับแวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ